สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ก็จะเอาหน่วยล่างนะครับ มาให้ลุ้นไม้เป็นแนวทางกันอีกนะครับ หรือว่ามาแบ่งปันกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้เขาก็เดินเข้ามาแบบยาวนะครับ เดินเข้ามาแบบระยะยาวนะครับ ก็ ก็มาพลาดอยู่งวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่หกสามใช่ไหมครับ ก็ ตามสูตรเขาก็ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่นะครับ ก็พอดีก็ไม่มีทั้งเลขหกและก็ไม่มีเลขสามก็ถือว่าพลาดไปนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็ผมก็จะมาแบ่งปันกันต่อนะครับ เขาเดินมายาวเลยนะครับ พี่น้องเพิ่งพลาดเองนะครับเพิ่งพลาดงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ มามาเริ่ม เข้าเรื่องกันเลยครับ มาดูงวดแรกเขานะครับ ที่เขาเดินเข้ามานะครับ เป็นหลักหน่วย ก็สูตรนี้ก็จะได้ห้าตัวนะครับ พี่น้องสูตรนี้ก็ได้ห้าตัวนะครับ งวดแรกก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับ ผลก็ออกที่สอง สามนะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วย ก็ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วถัดมาก็ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หกนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้า หนึ่งใช่ไหมครับ เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วถัดมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้า ศูนย์ หลักหน่วยก็คือเลขศูนย์ก็ผ่านเป็นงวดที่สามครับ แล้วถัดมาได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ ห้า สี่เลขสี่ก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ถือผ่านนะครับ เป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วถัดมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ผลก็ออกอยู่ที่สาม สองครับ เลขสองก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด สองนะครับ ผลก็ออกที่สาม หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยก็ผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วก็งวดที่เจ็ดก็ได้สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งนะครับ ผลก็ออกที่แปด ห้านะครับพี่น้อง ผลก็ออกที่แปด ห้าก็ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วถัดมาได้หก เจ็ด แปด เก้า สามนะครับ ผลก็ออกที่ศูนย์ หกนะครับงวดนี้นะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่แปดนะครับ แล้วถัดมานะครับ แล้วถัดมาได้หก เจ็ด แปด เก้า สามนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่แปด เจ็ดนะครับ งวดนี้เลขเจ็ดก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่เก้านะครับพี่น้อง แล้วถัดมานะครับ ถัดมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ผลก็ออกอยู่ที่สอง ศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สิบนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับได้ห้า หก เจ็ด แปด สองนะครับ ผลก็ออกที่ศูนย์ หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ ผ่านในงวดนี้ก็ผ่านเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วถัดมานะครับได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ผลก็ออกที่เก้า หนึ่งนะครับพี่น้อง งวดนี้ก็มาเลขหนึ่งนะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สิบสองนะครับ แล้วถัดมา ได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับผลก็ออกอยู่ที่สอง หกนะครับพี่น้อง เลขหกก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สิบสามนะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับพี่น้องเลขศูนย์ก็มาเข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ งวดที่ผ่านมานี้เองนะครับเมื่อวานนะครับก็ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ผลก็ออกอยู่ที่อะไรครับ หก สามนะครับพี่น้อง ออกอยู่ที่หก สามนะครับ งวดนี้หลุดนะครับพี่น้อง ไม่มีหกแล้วก็ไม่มีเลขสามเลยครับหลุดนะครับ งวดนี้หลุดไปนะครับก็มาติดตามงวดถัดมานะครับ เป็นงวดที่สิบหกนะครับว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับงวดนี้นะครับ ว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับสิบสี่งวดนะครับที่เขาเดินเข้ามาเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ที่เขาเดินเข้ามาเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ สิบสี่งวดรวดนะครับแล้วงวดที่สิบห้าเขาก็ได้หลุดลงนะครับว่า มาตามกันต่อครับงวดที่สิบหกเขาจะกลับมาเดินต่ออีกหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้กับพี่น้องเป็นสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะได้เด่นห้าตัวนะครับมาหลักหน่วยหนึ่งตัวนะครับแต่งวดที่ผ่านมาเขาก็ได้พลาดไปนะครับ ก็หลุดไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับงวดเดียวนะครับ งวดที่สิบหกก็น่าจะเดินต่อนะครับก็มาลุ้นกันต่อครับว่า เขาจะได้ เด่นตัวไหนกันบ้างนะครับสูตรนี้ก็ได้เด่นห้าตัวนะครับมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ บางงวดก็จะมาหลักสิบด้วยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมามาลุ้นกันเลยครับพี่น้องเพื่อจะไม่เสียเวลา ไม่อยากให้คลิปยาวเลยนะครับมามาลุ้นกันผมใช้ตำแหน่งไหน มาคิดคำนวณให้นะครับพี่น้อง ผมก็จะใช้สามตัวบนนะครับสามตัวบนนะครับสามตัวบนก็คืองวดที่ผ่านมาออกเลยนะครับ ออกแปด หก ห้านะครับแปด หก ห้านะครับพี่น้อง สามตัวบนนะครับแปด หก ห้านะครับ แล้วก็สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็คือตัวนี้นะครับ รางวัลสามตัวจะมีสี่ครั้งนะครับเลขเลขหน้าสอง สองรางวัลเลขท้ายสองรางวัลนะครับ ครับ ก็ผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเลขหน้านะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือหกศูนย์สองนะครับ หก ศูนย์แล้วก็สองนะครับ แล้วก็จะใช้ตำแหน่ง รางวัลสามตัวท้ายนะครับสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือแปด สาม สี่ครั้งที่สองก็เก้า แปด เก้านะครับ ครั้งที่หนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือ แปด สาม สี่ ครั้งที่สองก็แปด เออ อันนี้เลขเก้านะครับพี่น้องเก้า แปด เก้านะครับพี่น้อง <coughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ อ่า หลักร้อยบนก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วหลักสิบนะครับหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็บวกกันสองครั้ง หลักหน่วยก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่สอง หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งนะครับแล้วหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งนะก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกันนะครับ <coughs> ว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับพี่น้อง ว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกัน ห้าบวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้ศูนย์นะครับพี่น้องอันนี้ก็ได้แปดนะครับพี่น้องอ่า มา มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับพี่น้อง <coughs> ว่างวดนี้เขาจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ แปดบวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับแปดบวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับแปดบวกสองก็จะได้สิบก็ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกแปดก็ได้แปดนะครับ แปดบวกแปดก็ได้สิบหกก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขหก หกบวกเก้านะครับหกบวกเก้าก็ได้สิบห้านะครับพี่น้อง ได้สิบห้าก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขห้านะครับห้าบวกแปด ห้าบวกแปดก็ได้สิบสามก็ใช้หลักหน่วยมาเป็นตัวเด่นตัวแรกก็คือเลขสามนะครับเดี๋ยวผมมาร์กไว้ก่อนนะครับพี่น้องเลขสามนะครับ เดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบว่าจะได้เหมือนที่ผมมาร์กไว้เปล่านะครับ แปดบวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับ แปดบวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับแปดบวกสองได้สิบก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขศูนย์นะศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับแปดบวกแปดก็ได้สิบหกนะครับก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลขหกนะครับหก บวกเก้าก็ได้สิบห้านะครับ สิบห้าก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขห้า ห้าบวกแปดก็ได้สิบสามนะครับ ก็โอเคนะครับสิบสามก็ใช้หลักหน่วยมานะครับ สาม เดินหน้านะครับบวกเดินหน้าทีละแต้มนะครับสามแล้วก็สี่นะครับพี่น้อง สี่แล้วก็ห้านะครับ ห้า ห้าแล้วก็หกนะครับ อันนี้ก็บวกสี่คงที่นะครับพี่น้อง อ่า บวกสี่คงที่นะครับพี่น้องนะครับ สี่บวกหกก็จะได้สิบก็คือใช้หลักหน่วยก็คือเลขศูนย์นะครับเห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ หกสามนะครับพี่น้อง ห้าตัวนี้ไม่มีเลขหกแล้วไม่มีเลขสามหลุดนะครับพี่น้อง แล้วงวดนี้แหละครับเขาจะมาตัวไหนกันเป็นหลักหน่วยนะครับพี่น้อง ก็ได้สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับผมก็จะมาจัดวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะครับผมจะมาจัดวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ สาม สี่ ห้า แล้วก็หกแล้วก็ศูนย์นะครับอ่า ได้แล้วพี่น้อง ก็จะได้แค่ห้าตัวนะครับหลักหน่วยล่างนะครับเขาจะมาตัวไหนกันล่ะครับพี่น้อง เขาจะมาตัวไหนกัน หลักหน่วยเลขสามเขาก็มาแล้วนะครับก็จะเหลือแค่สี่ตัวนะครับสี่ ห้า หก ศูนย์นะครับ คาดหวังว่าเลขสามก็ไม่น่าจะมาเป็นหลักหน่วยอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เราคาดหวังว่ามันอาจจะไม่มาแต่ว่า ตัวเลขมันมาจริงๆนะเราก็ต้องยอมรับว่ามันมา อีกได้นะครับตัวเลขนะครับ ตัวเลข ไม่แน่ไม่นอนหรอกครับพี่น้อง เราคาดหวังตัวเลขก็ เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับ แบ่งรับแบ่งสู้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็ได้เด่นกันแล้วนะครับพี่น้องพี่น้องชอบตัวไหนกันล่ะครับเม้นมาบอกกันด้วยนะครับพี่น้อง ชอบตัวไหนชนตัวไหนกันบ้างนะครับพี่น้อง ชนกับสูตรท่านไหนกันบ้างนะครับ สี่ตัวนี้นะครับห้าตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมกับช่องไทยพารวยนะครับที่ได้เข้ามาติดตามกันนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับหรือว่า มากดติดตามให้กันนะครับ ก็ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนได้แชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับได้ขยาย ให้พี่น้องเขาได้เห็นแบบช่องผมกว้างๆนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้แชร์กันออกไปนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามารับชมใหม่ยังไม่เคยกดติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือน ไปหากันนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ บางครั้งบางคราวผมก็ไม่ได้เข้ามานะครับก็บางทีมีธุระก็ไม่ได้ ลงคลิปไว้นะครับก็ ก็ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นบางครั้งบางคราวนะครับพี่น้อง บางครั้งก็ติดธุระ ไปโน่นไปนี่ก็พอดีบางทีก็ลืมนะครับบางทีก็ลืมลงคลิปไว้เผื่อนึกอีกทีอ้าว ก็ไม่ได้มีคลิปให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับก็ต้องขอโทษนะครับ ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับก็คลิปนี้ก็นะครับ ก็ได้เด่นแล้วนะครับพี่น้องเด่นหลักหน่วยล่างนะครับเขาจะมาหลักหน่วยหรือว่าเขาจะหลุดต่อเขาจะเดินหน้าต่อไหมพี่น้อง ก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง พี่น้องยัง ยังคาดหวังอยู่นะครับยังคาดหวังว่าสูตรนี้เขาน่าจะเดินต่อก็ลองนำตัวเลขไปใช้กันนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับก็ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนะครับถ้ามั่นใจว่าเขาจะเดินกลับเข้ามาก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เขาจะกลับ มาเดินต่อหรือเปล่านะครับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆงวดนะครับท่านไหนที่เข้ามารับชมช่องไทยพารวยนะครับหรือว่าเข้ามาติดตามนะครับก็ขอให้ถูกรางวัลกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าเล็กว่าน้อยนะครับขอให้ถูกกันนะครับ ถ้าไม่ถูกหวยก็ขอให้ได้รางวัลอย่างอื่นก็ได้นะครับ ขอให้มีโชคมีดวงอย่างอื่นก็ได้นะครับก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ เฮงๆปังๆกันนะครับ